สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ค่ะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวไพ่ทาโร่นะคะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ในอดีตที่ผ่านมา คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไหมรบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะ จะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ขอดูอดีตค่ะ ขอดูอดีตของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์เจออะไรมาบ้างคะในเรื่องราวของความรัก ไพ่ใบแรกเป็นไพ่6เหรียญนะคะ Judgment ค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Temperance ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีธนูลัคนาธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ไปไปกลับกลับ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมี สถานการณ์ที่มีการให้และได้รับในความสัมพันธ์อย่างไม่เท่าเทียมกัน คนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว อาจจะมีแฟนแล้ว อาจจะแต่งงานแล้วก็ได้ มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้ว เกิดการแบ่งความรัก ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณที่เป็นฝ่ายแบ่ง หรือเป็นตัวคุณที่เป็นฝ่าย รับแบ่งมาก็ตามนะคะ ตรงนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นความจริงที่จะต้องยอมรับมัน รอคอยค่ะการติดต่อกลับมา รอคอยการ ให้ รอคอยโอกาสรอคอยการสื่อสารการติดต่อ ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเท่านั้น ใจลึกๆก็อยากจะ เดินไปข้างหน้า แต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะไม่พร้อมด้วย เหตุผลอะไรต่างๆเลยทำให้ จำเป็นที่จะต้องรอคอยอยู่แบบนี้นะคะ ตัวเขาหรือตัวคุณเองมีการไปไปกลับๆในความสัมพันธ์ นะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาเทไปเทมาณตรงนี้นะคือมันรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการรอคอย มีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน ให้ไป100ได้กลับมาแค่ 60% อะไรอย่างเงี้ย รอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมา รอคอยเมื่อไหร่เขาจะมาหา รอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้พบได้เจอได้คุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่ความสัมพันธ์นี้มันมีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเวลานะคะ ความรู้สึกความรัก อะไรก็ตามไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่า เป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มค่ะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2565 แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงคะ ไพ่อัศวินถือดาบอ๋อไม่ใช่อัศวินถือดาบสิไพ่คิงถือดาบนะคะ ไพ่10ดาบค่ะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคนน้อยกว่าเขาก็ได้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะมันรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะค่อยๆห่างไปเรื่อยๆอ่ะ จนสุดท้ายไม่คิดว่าในที่เนี้ย ด้วยความที่มันมีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกันตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา แน่นอนค่ะมีใครสักคนหนึ่งที่ให้มากกว่าและได้รับน้อยกว่าเหนื่อยที่จะรอคอยเหนื่อยที่จะ ให้ต่อไปแล้วนะคะ อาจจะมีการเลือกที่จะตัดสินใจที่จะหยุดที่จะจบที่จะโอเคพอละไม่รอไม่ให้ละ ถ้าหากว่าให้ไปแล้วไม่เห็นค่าก็ไม่ต้องเอาละอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ อาจจะเลือกที่จะจบในที่นี้คือจบความสัมพันธ์แล้วก็เลือกที่จะมองไปข้างหน้า move on นะคะ แต่ในสถานการณ์มันยังเป็นไพ่เด็กถือถ้วยอยู่ไม่รู้สึกว่า มันยังไม่จบอ่ะถึงแม้ว่าคุณจะเลือกที่จะตัดก็ตาม นะคะในที่นี้ถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะจบที่จะตัดที่จะแบบไปแล้วมองอนาคตของตัวเองแล้วจะมีอีกคนหนึ่งค่ะที่จะมาคอยตามง้ออ่ะ ง้อในที่นี้ไม่ได้ง้อจริงจังค่ะ มันจะเป็นการแบบว่า ยังไปไปกลับๆอยู่นะยังไม่จริงจังเอาความจริงจังไม่ได้กับเด็กถือถ้วยนะคะ มันจะแบบเหมือนหมาหยอกไก่อ่ะ มันจะแบบ จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะจะเอายังไง จะเอายังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตกลงจะปล่อยไหมหรือตกลงจะไม่ปล่อยหรือตกลงจะยังไง ถ้าไม่ปล่อยถ้าไม่มาถ้าไม่ง้อถ้าไม่เห็นค่าก็จะไปจริงๆแล้วนะ ไม่ได้พูดเล่นๆนะทำตามอย่างที่พูดที่ตัดสินใจจริงๆแล้วนะอะไรประมาณนี้ถึงแม้ว่าจะเจ็บขนาดไหนก็ตามแต่ก็ รู้ตัวค่ะว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นความสัมพันธ์ไม่มีทางพัฒนามากไปกว่านี้แน่นอน อาจจะเลือกที่จะ อาจจะมีการลองใจก็ได้ลองใจว่าเอ้ยถ้าตัดสินใจ ว่าจะไปแล้วก็บอกพูดกันจริงๆแล้วว่าเอ้ยตกลงว่าโอเคงั้นถ้าไม่ชัดเจนถ้ายังไม่เท่ากันแบบนี้ถ้าคุณยังไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นตามข้อตกลง ก็ไปแล้วนะไม่รอแล้วนะไม่ให้แล้วนะ ไม่อยู่ตรงนี้อีกต่อไปแล้วนะ มันจะมีการลองใจแบบเอาจริงอะ ประมาณว่าถ้าหากว่าพูดแล้วตัดสินใจแล้วแล้วคุยกันแล้วแล้วไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่มันจะชัดเจนมากกว่านี้นะคะ คุณก็จะไปจริงๆแล้วเหมือนกัน มันเป็นการลองใจที่จริงจัง ไม่ใช่ลองใจเพื่อที่จะแค่ลองใจอ่ะคุณนึกออกปะมันเป็นการลองใจที่จริงจัง แล้วจะเลือกกลับมารักตัวเองได้ใน วินาทีต่อจากนั้นหลังจากที่เขาตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงดีจริงๆกับตรงนี้กับความสัมพันธ์กับเราในครั้งนี้นะคะ ก็สถานการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะความคิดความรู้สึกอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเดินไพ่9ดาบ อัศวินถือถ้วยค่ะ สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มันรู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมในอนาคตนะคะ คืออย่างที่บอกเนาะว่า ถึงแม้ว่าเราจะตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้วอะในใจลึกๆเราก็ยังลืมเขาไม่ได้หรอก เราก็เสียใจแหละ เพราะว่าเราแอบมีความคาดหวังในการลองใจแบบจริงจังตรงนั้นน่ะ ว่า เอ้ยเขาคงจะแคร์เราสักหน่อยแหละ เขาคงจะรักเราบ้างแหละ เขาคงจะเห็นความจริงใจของเราบ้างแหละ เราคงจะสำคัญกับเขาบ้างแหละ อะไรประมาณเนี้ย แต่ คุณอาจจะผิดหวังค่ะ เขาคง ไม่รู้สึกว่าไพ่มันออกมาชัดเจนว่าเขา ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังว่าควรจะเป็นถึงขนาดนั้น แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะ เขาก็รู้สึกค่ะ เขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ยังไม่อยากที่จะแบบ เสียคุณไปอะ แต่เขาก็ไม่ได้พยายามจนถึงที่สุดสุดความสามารถของเขาที่จะรั้งคุณไว้ ที่จะมีเหตุผลมากพอที่จะให้คุณอยู่ แต่เขาไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะ เขาอาจจะมีคำพูดที่แบบรอก่อนได้ไหม อยู่ก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งหายไปจากชีวิตเขาอะไรประมาณนี้ได้ไหม แล้วคุณก็ คือมันเป็นความรักอะนะคะ ถ้าไม่รักก็คงไม่เจ็บขนาดนี้เนาะ ใจนึงก็อยากจะไปค่ะ อีกใจนึงก็ เหมือนกับยังเป็นห่วง ยังรัก ยังแคร์เขาอยู่ ด้วยความที่ตัวเขาก็คงจะอ้อนวอนนะ ก็คงจะแบบขอร้องให้คุณอยู่ แต่ก็คือการเป็นแค่การขอร้องอะค่ะ แต่ว่า การกระทำหรือว่าอะไรก็ตามที่จะแสดงออกให้เห็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นรูปธรรมนามธรรมอะ มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มีแต่คำพูดอะ ณ ตรงนั้น แต่การกระทำมันไม่ใช่ นะคะ ประมาณนี้ ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะเกิดความลังเล นะคะ เมื่อเขาพูด เมื่อเขาพูดขอให้คุณอยู่ ขอให้คุณรอ คุณอาจจะเกิดความลังเล มันเลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียด แล้วก็ตัดสินใจยากมากๆ ณ ตรงนี้ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ยังคาราคาซังอยู่นะ ก็ยังไม่ได้ที่จะหลุดเลย 100% นะคะ ภายในครึ่งเดือนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำหน่อยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่2ถ้วย The World นะคะ10เหรียญค่ะ และเป็นไพ่6ไม้เท้า ชาวธาตุไม่ใช่ชาวดิ ไม่ใช่ชาวธาตุลม มันจะบอกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อยากจะให้คุณยอมรับความจริงให้ได้ว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่เราสองคน คือความรักที่ดีมันควรจะมีแค่สองคนไงคุณนึกออกปะ แต่ถ้าหากว่าความรักในที่นี้ไม่ได้มีแค่สองแต่มันมีสามมีสี่ นะคะ มันก็คงจะเป็นความรักที่สมหวังที่มั่นคงไม่ได้ ดังนั้นไพ่ The World เข้ามาบอกว่า จงยอมรับความจริงแล้วก็ ให้คุณก้าวเดินต่อไปสร้างโลกใหม่ที่เป็นโลกของความรักที่คุณต้องการจริงๆ ถ้าหากว่าคนคนนี้เขาเป็นสองถ้วยเขาเป็นคนรักที่ดีให้คุณไม่ได้นะคะ คุณก็ต้องหาคนรักใหม่ที่เป็นสองถ้วยที่เป็นคู่ของเราอะคนเดียวของเราจริงๆที่ไม่ได้แบ่งให้กับใคร นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ